แล้วทำไมเขาจะผ่ามันไม่แบบ
ทำอะไร
อันนี้เป็นใน
ผ่าเข้าฝ่ามือ
กับที่ เอ็ม เค เขาทำกันน่ะ
เอ็ม เค ก็ไอ้นี่ที่ราดไอ้ใส่เป็ด
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวลองดูครับ
ใส่เป็ดไอ้
เนี่ย
เป็ด เอ็ม เค
ไม่เขาไอ้นี่เขาเขาตอนแรกเขาเย็บมาอย่างนี้
ที่จริงเราใส่เราต้องใส่แป้งมันด้วย
ต้องให้มันใส่ใส่กางเกงที่จริงต้องให้มันใส่กางเกงแบบว่า
ไม่หนูต้องหากางเกงมันบ้างตอนแรกอ่ะมันเย็บเย็บมาอย่างเงี้ยเขาเย็บมาอย่างเงี้ย
เจเจ กางเกงบ็อกเซอร์อะไรอย่างเงี้ยจริงต้องใส่เกงขาก๊วยอ่ะ
อันนี้ก็เรียกอะไรค่ะ
ฮะ
ค่ะนะ
เนี่ยพี่อย่างเงี้ยเขาเย็บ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 แล้วก็เปิดไว้สามเซนแล้วก็เย็บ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 แบบเหมือนช่วง
คะน้า คะน้า เยอะไปโอ้โหคะน้ามีน้อยยังเหลือซอสอยู่เห็นไหมเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
ซับน้ำเหลืองออก
อ๋อค่ะ
ซับน้ำ
นะ
ซับ
ใส่ไหม
ไทย
คะน้าค่ะ
ค่ะไม่ได้เลยค่ะค่ะนะไหนลองพูดดิค่ะนะ
คะน้า
อืม มันมันพูดไม่เหมือนอ่ะค่ะ
ปิดแก๊สยัง
ค่ะนะดิ
ค่ะน้า
เขาชอบเปิดแก๊สไว้อย่าง
ไม่เอาครับดิไม่เอาครับ
เวลาอะไรฟูไป
ขอขะนะ
อืมค่ะ
เสียงถ่ายคลิปปึ๊บเลย
ทำอะไรกิน
ค่ะ
เฮ้ยปิดยังอ่ะไฟ
คะนะ
ค่ะ
กินแล้ว
นะ
กินแล้ว
เสียงยังไม่เสียงยัง
พอดีอันนี้ก็ลองง่ายๆครับปกติเรา
อ๋อแม่ทำไมไง
ไม่แต่แก๊สยังไม่ปิดนะพี่
แก๊สยังไม่ปิดเลยเนี่ย
หนูก็ได้กลิ่นแก๊สเนี่ย
ไม่เป็นไร
กลิ่นแก๊สออกอะ
โอเคครับ
ว่าแต่ค่ะนะค่ะนะ
เออ
นี่นี่นี่จะบึ้บเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่เพราะว่าแก๊สมันระเหยออก
อะไรยายอะไรแม่ต้องถามว่าทำอะไรกินคะนะ
ก็เลยงงว่าเขา
อืม ค่ะ ไหนลองค่ะนะ
ไม่อร่อยให้เตะ
เตะก่อนเลยได้ไหม
เตะคนเตะอะ
เตะคุกสวนได้บอกเลย
เตะคนติ
คิดไม่ทันก็คิดเนาะ
เอามาแค่เออเออยั่ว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 แกเฮ้ยเดี๋ยวนะชามนี้เท่าไหร่
นะ
ชามนี้เท่าไหร่
ชามนี้อ่าฟรีแล้วกัน
อ้าว เมื่อกี้ตั้งร้อยแปดสิบ
ดูสิหน้าตาไม่น่าคิดตังค์เลย
เมื่อกี้ตั้งร้อยแปดสิบ
เออ พอดีบวกเขารอบแรกไปแล้ว
อ๋อนี่ชาร์จเลยเหรอ
อันนี้แถมฟรี
โอ้ชาร์จไปในตัว
ใช่บวกรอบแรกไปแล้ว
เนี่ยเราก็อยู่บ้านเดียวกัน
โอ้ ขายอาหารยังไงเยี่ยมมีชาร์จไปในตัวด้วย
กินกินได้เปล่าไม่รู้
เอาเอารู้กันนะว่ากินได้เปล่า
อ่ะลอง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 ดูอีกหนึ่ง
มันต้องมีเป็ดด้วยอ่ะ เป็ดปักกิ่งอ่ะ
เออ
นี่ไงเมื่อกี้เนี่ยเป็ดเออ
เป็ดก็มีไง
เป็ดกับหนังกรอบๆค่ะ
เออเนี่ย
กรอบ
ลองกินดูก่อนละกันอย่าเพิ่งด่ากูไอ้ห่าเอ้ย
ยังไม่ได้ด่าเลยเนี่ยหนูคนเดียวนะพี่ไม่ด่า
แดกได้ไหมเนี่ย
เออ
กูลุ้นอยู่
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป
เฮ้ยเขาเขาถ่ายอยู่นะมึงพยายามชมเนี่ยมึงอย่าแบบ
มันขมอ่ะ
เริ่มถ่ายยัง เริ่มถ่ายยัง
ยัง
ไม่ไม่ทำงี้ยิ้มกันนี้แล้วก็ยังยังไม่เลิกถ่ายแล้วก็แบบเหมือน
มันขมปะ
กูไม่เชื่อมันแล้วกูลองชิมดูนะเอ็มเค
น้ำเป็ดพะโล้นะ
มันขมอ่ะผักมันขมขมแล้วเค็ม
รสชาติเป็นไงหนู
หัวผักมันขม
มันไม่มีความมันต้องตัดหวาน
ผมพูดไงไม่อร่อย
หรือว่ามันนานแล้วหรือเปล่าเล็ก
เฮ้ยลูกค้าบอกไม่ผ่านอ่ะ
น้ำมันไม่เหมือนในเพลง
ลูกค้าบอกไม่ผ่าน
เออไม่อร่อย
รสชาติ